สามสองหนึ่ง โอเค เช็คมือถือ
สักครู่นะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ได้แล้ว เริ่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ Trinity Clinic นะคะ วันนี้นะคะพลอยพามาพบกับเคสแก้ค่ะ ตอนนี้คุณลูกค้าเสริมเคยเสริมไปเจ็ดปีนะคะ ก่อนหน้านี้ ตอนนี้มาแก้ด้วยปัญหาปลายบาง ปลายงุ้ม แล้วก็ซิลิโคนลอยนะคะ แล้วก็มีการเอียงของตัวแกนกลางของซิลิโคนด้วยเนาะ โอเค ตอนนี้นะคะ สวยมากๆ เปลี่ยนมากๆ อยากให้ทุกๆคนได้ไปชมกันแล้วนะคะ โอเค สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าเดินทางมาจากไหนคะ
กำนันแมนค่ะบางแค
บางแคเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมวยรู้จัก Trinity ได้ยังไงคะ
จาก Facebook ค่ะเพจค่ะ
อ๋อ แล้วดูดูมานานไหมคะลูกค้า
ก็ดูมาสักพักหนึ่งค่ะ
สักพักหนึ่งแล้วเนาะ ทำไมถึงอยากแก้จมูกคะคุณลูกค้า
เพราะว่ามันเหมือนมันจะทะลุอะค่ะแล้วมันบางแล้วมันก็เอียงด้วยค่ะ
อ่า ก็คือลูกค้าเนี่ยเกิดปัญหาก็คือเสริมมานานด้วยเนาะ คุณลูกค้าเสริมมากี่ปีคะ
ใช่ค่ะ เจ็ดปีค่ะ
อ่า เสริมมาเจ็ดปีเลย แล้วก็พบกับปัญหาก็คือปลายบางเนาะ แล้วก็ปลายงุ้ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็รวมถึงฐานที่ลอยแล้วก็เอียง แต่ส่วนมากค่ะในเคสที่เอ่อมันมีปัญหาซิลิโคนลอยเนาะ มันจะมาพร้อมกับปลายที่งุ้มลงมาด้วย มันจะหล่นลงมาข้างล่างอะค่ะ
ค่ะ
ทำให้หน้าเราเนี่ยดูดุแล้วก็ดูทู่ อ่าตอนนี้นะคะ
อืม
จมูกทรงสวยๆตอนนี้นะคะ ที่ได้แก้ไขไปนะคะ คุณหมอนะคะได้ใช้เทคนิค NTLT นะคะ เป็นเทคนิคในการปลูกถ่าย ตัวเนื้อเยื่อหลังหูเพื่อมาเสริมช่วงปลายให้ดูยืดดูเรียวขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็คุณหมอได้มีการตะไบแล้วก็ตอกฐานเพื่อวางซิลิโคนให้ตรงกับแกนกลางของคุณลูกค้ามากที่สุดนะคะ ก็คือเป็นการปรับโครงสร้างก่อนใส่ซิลิโคนเนาะ ก็คือตอนนี้ทรงสวยละมุนมากเลย มีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ จากปลายที่มีความงุ้มนะคะ ตอนนี้ปลายมีความเชิดขึ้น ดูปลายมีความยกขึ้น ดูเรียว ดูเพรียวขึ้นเนาะ อ่า สวยมากๆเลย อยากถามถึงความประทับใจหลังทำหน่อยค่ะคุณลูกค้า
ก็ดีค่ะคุณหมอใจดีคุณหมอตลกค่ะ
อ่า อยู่ในห้องผ่าตัดมีความเครียดหรือว่ามีความกังวลไหมคะลูกค้า
ไม่เครียดค่ะ
อ่า ไม่เครียดไม่กังวลมีความรีแลกซ์เนาะอ่า
ค่ะ
อ่า สำหรับวันนี้นะคะพลอยขออยากให้คุณหมวยเนี่ยฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านที่กำลังลังเลอยู่หน่อยค่ะ
ก็คือก็แนะนำนะคะให้มาทำที่นี่ค่ะที่นี่ก็โอเคทำดีค่ะ
อืม
คุณหมอแนะนำดีค่ะ
ค่ะ ใครอยากเข้ามาทำแล้วได้แบบจมูกทรงสวยๆแบบคุณหมวยนะคะ จองมาที่ทางพี่แอดมินได้เลยนะคะ อีกหนึ่งคำถามค่ะลูกค้า จมูกทรงสวยๆทรงนี้ที่ได้แก้ไขปัญหาของคุณลูกค้าไปแล้วก็ยังได้ทรงสวยอีกด้วย คุ้มค่าคุ้มราคากับที่คุณลูกค้าจ่ายมาไหมคะ
ค่ะคุ้มค่าค่ะ
อ่า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ Trinity เรารับประกันให้คุณลูกค้า สาม ปีเลยอ่า ใครที่อยากได้ทรงจมูกสวยๆนะคะ แล้วก็อยากเข้ามาทำกับคุณหมอที่แบบใจดีแล้วก็รีแลกซ์นะคะ ไม่เครียดไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยแล้ว แล้วเรายังให้ความอุ่นใจกลับไปกับประกัน สาม ปีอีกด้วยนะคะ รีบทักเข้ามาในเพจ Trinity เลยนะคะ วันนี้พลอยต้องขอบคุณคุณหมวยมากๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้คุณลูกค้าไปพักผ่อนแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ สิบสี่ วัน แล้วก็ หนึ่ง เดือนมาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพร้อมจมูกทรงสวยๆของลูกค้านะคะ บ๊ายบายค่ะ